ดูเรื่องวุ่นๆบนเกาะช้างครับ ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางสติไม่ดีครับ ขี่รถวนเกาะช้างสร้างความวุ่นวาย จนตำรวจต้องไล่สกัดจับนานกว่า สอง ชั่วโมง ไปดูวินาทีเกิดเหตุครับ
ดีเลย ฉีดอีก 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 ฉีดอีก
ดูสิครับวุ่นวายกันทั้งเกาะเลย
ค่ะ
กว่าจะจับผู้ชายที่อยู่ในรถคันสีฟ้าคันนี้ได้ตำรวจต้องวิ่งไล่จับเนี่ยฮะสองชั่วโมง ใช้รถหกล้อมาปิดหัวปิดท้าย มีการใช้กระบอง ใช้ปืน ก่อนจะสกัดจับผู้ชายคนนี้ แล้วก็เอาลงมาจากรถท่ามกลางความตกใจของชาวบ้านชาวช่องที่อยู่บนเกาะช้างครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจสภ.เกาะช้าง ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีรถเก๋งคันสีฟ้าคันนี้ขับส่ายไปมาก่อกวนผู้ใช้รถใช้ถนน ตั้งแต่บ้านหาดทรายขาว ไปจนถึงบ้านมาบค้างคาวที่เกาะช้าง ตำรวจก็ประสานรถหกล้อสองคันไปช่วยระงับเหตุครับ พอบังคับให้รถหยุดได้แล้ว ตำรวจก็เข้าไปเจรจา ให้ผู้ชายคนที่อยู่ในรถคันสีฟ้าคันนี้ สงบสติอารมณ์ แต่ปรากฏว่าชายในรถกลับไม่ยินยอมครับ เปิดกระจกตะโกนด่าท้าทายเจ้าหน้าที่ ก่อนขอเงิน หนึ่งหมื่น บาท ขอสาวสวยหนึ่งคน แล้วก็ขอกินพิซซ่าด้วย
อืม
นอกจากนี้ไม่พอครับ ขอเข้าพบนายกรัฐมนตรี ขอเข้าพบนายอำเภอเกาะช้าง ขอเข้าพบผู้กำกับการสภ.เกาะช้างด้วย
โอ้โฮ
แต่พอผู้กำกับเดินทางมาเจรจาผู้ชายคนนี้กลับชักมีดขึ้นมาข่มขู่ครับ
ค่ะ
จนตำรวจไม่มีทางเลือก ต้องดำเนินการตามยุทธวิธีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เริ่มตั้งแต่ปิดถนน ทุบกระจกรถ ใช้สเปรย์พริกไทย ปืนช็อตไฟฟ้า กระบอง แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ยังอยู่ในรถไม่สามารถจับได้ จนสุดท้ายครับ เอารถหกล้อมาปิดหัวปิดท้าย
เออ
และสุดท้ายเนี่ยถึงพาตัวออกมาได้ พอพาตัวออกมาไม่พอครับ ยังด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ค่ะ
จนที่สุดผ่านไปสองชั่วโมง สามารถเจรจาเอาผู้ชายออกมาได้ ก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะใช้กำลังจู่โจมบุกจับตัวได้สำเร็จ เบื้องต้นพบว่ามีอายุ สามสิบแปด ปีนะ เป็นผู้ป่วยทางจิตนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อันตรายมากๆเลยนะ แล้วก็ภายในรถเนี่ยพบยารักษาการป่วยทางจิตเนี่ยหลายรายการเลย หลังจากนั้นตำรวจก็พาผู้ชายคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักล่าสุดมีรายงานบอกว่าเขาสงบลงแล้ว
อ๋อ
อยู่ระหว่างการสอบประวัติ แล้วก็ประสานญาติพี่น้องให้มารับตัวต่อไป โอ้โหช่วงนี้คนก็ไปเที่ยวเกาะช้างเยอะนะ
ค่ะ
แล้ว
อืม
รถในเกาะช้างช่วงนี้รถมันติดด้วยอะแล้วมาก่อเหตุแบบนี้
ค่ะ
รถติดสองชั่วโมงกว่าจะจับได้
เออ แล้วด้วยความที่ป่วยทางจิตด้วยนะคะ เลยคุยกันไม่รู้เรื่องนะอ้าวแต่จับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้